ยังจะซื้อบอกพี่ผัวไปถ่ายรูป
<laughs>
ฮะ
เห็นว่าพี่งามเนาะ
ถ่ายเอาในต้นลงเฟซไปเนี่ยน่ะ เจ้าขายได้จักชุดล่ะ ข้าบอกพริกอยู่บ่ หึ
แต่เก็บตอนไหนบ่นี่
ก็เก็บหัวว่าง
เก็บหมู่บ้านนี่แล้วจะไปขายตอนไหนบ่นี่
แล้วก็ตากแห้ง
ตากแห้งมันบ่
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขารับกิโลจักบาทครับ
ว่าไม่รวยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อืม นี่มาถ่ายเอาเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พน้องไปเบิ่ง ผลผลิตของ พริกหัวเรือครับ เป็นพริกที่พี่น้องเกษตรกร ชาว ตำบลคอนกาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ที่นิยมปลูกพริก พร้อมกันกับ แปลงปลูกหอมแดงครับ หลังจากเก็บเกี่ยวหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเกษตรกรเฮาก็จะมาดูแลพริกหัวเรือต่อ ช่วงนี้ อยู่ในช่วง ประมาณวันที่ สิบแปด สิบเก้า เดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ราคาพริกตากแห้งณเวลานี้ครับ ทาง แม่ค้ามารับซื้ออยู่ ในบ้านในสวน กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ ขึ้นอยู่กับ ความสวยงาม ของพริกแต่ละเจ้าครับ สำหรับพี่น้องที่สนอกสนใจอยากจะปลูกพริกหัวเรือ ไว้ขายใน ฤดูกาลต่อไป Kwang E-Lee จะพาพี่พน้องไป สอบถามข้อมูล เกี่ยวกับการปลูกการดูแลรักษา พริกหัวเรือว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจึงสวยงามส่ำนี้ตาม Kwang E-Lee ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ
พริกที่เขาปลูกมันเป็นพันธุ์หยังก็ครับ
พันหัวเรือ
อ๋อพริกหัวเรืออันบ่ครับ
เออพริกหัวเรือ
พริกหัวเรือบัดนี้มันเหน็บอยู่ในโพนผักมันบ่
แม่เหน็บใส่กันกับผักปลูกผักได้ประมาณยี่สิบมื้อเฮาก็จะเหน็บบักพริกลง
คือลองผักจากยี่สิบมื้อเฮาก็เหน็บบักพริกตาม
แม่นผักนั่นผักเฮาน่ะมีอายุห้าสิบมื้อ
ผักห้าสิบมื้อแม่นบ่
แม่นเฮากู้ผักออกแล้วได้ประมาณนี้ประมาณห้าสิบมื้อล่ะ
ประมาณห้าสิบมื้อแล้ว
แม่นตั้งแต่กู้ผักออก
นั่นหมายก็ว่าบักพริกตอนนี้นี่อายุประมาณจักห้าสิบหกสิบมื้อเลยบ่ครับ
แม่นค่ะหลังจากกู้หอมออกแล้วเพราะว่าเฮาเหน็บในหอม
เฮาเก็บจักเที่ยวแล้วเนี่ย
บ่ทันได้เก็บ
บ่ได้เก็บเลยบ่
นี่อันนี้คือหน่วยโกมันเพิ่งเล็มออกเพิ่งเก็บเที่ยวเดียวนี่ล่ะ
โอ้หมายความว่าเล่มหน่วยกบมันออกแล้ว
แม่นค่ะ
บัดนี้เฮาดูแลจังไดเฮาดูแลจังได
ดูแลกับใส่ปุ๋ยฉีดยานี่แหละค่ะใส่ปุ๋ย
คำว่าใส่ปุ๋ยคำว่าใส่ปุ๋ยฉีดยาเนี่ยปุ๋ยที่เฮาใส่เนี่ยเฮาใส่ปุ๋ยสูตรหยัง
หดน้ำ ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นนี่บ่
แม่นครับ
อันเด้ปุ๋ยใส่เข้ากับใส่ยูเรียตี
ใส่ยูเรียมันบ่
แม่นค่ะใส่ยูเรียเริ่มต้นกับฉีดยาคาบง
เอายูเรียเริ่มต้น ฉีดยาคาบ้ง
อืม
บัดนี้หลังจากนั้นก็ ช่วงเป็นหน่วยเนี่ยเฮาใส่เฮาใส่สูตรหยัง
ส่งเป็นหน่วยเขาก็จะใส่สูตรเสมอสูตรสิบห้ายี่ห้อใดก็ได้สูตรสิบห้า
คือสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้ายี่ห้อใดก็ได้
แม่นค่ะถ้า แม่นค่ะถ้ามันแก่มากเขาก็ใส่สิบสามยี่สิบเอ็ดก็คือ ใส่ไปเรื่อยๆแล้วช่วงช่วงแก่
คือช่วง ช่วงแก่นี่ช่วงแก่นี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
แม่นค่ะ
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
แม่นค่ะ
เขาใส่ดูปานใดครับ
กะเขาก็แนมเบิ่งมันจืดมันหยังเขาก็ใส่ประมาณ สิบห้ามื้อใส่เทื่อหนึ่งก็ได้หรือว่ายี่สิบมื้อใส่เทื่อหนึ่ง
ของเฮาของเฮานี่งามๆนี่
ถึงยี่สิบวัน
ของเฮานี่ประมาณสิบห้ามื้อยี่สิบมื้อแม่นบ่
แม่นค่ะ
ใส่เที่ยวนึง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นจังไดหน่วยมันคือโดคักตรงแน่แท้บัดนี้
<laughs>
เฮ็ดจังไดมีสูตรจังไดหน่วยมันคือโดคักแท้
เฮ็ดสิว่ามีสูตรหยัง
โอ้ ไม่เห็นหน้าเห็นตาจากทีเลย
ก็มาหาแม่ยายนี่ล่ะ
เอามาหายายเห็นหนัง
มันเป็นน้ำเฮาใส่ปุ๋ยนั่นล่ะค่ะใส่ใส่ปุ๋ย
คือหมายความว่ามันอยู่กับเฮาดูแลมัน
เขามี
แม่น
บ่
ฝีมือเด้อ
ค่ะมันอยู่กับการดูแลเฮาฉีดยาบ่ให้นอนมันจอดอกจอหยังมันก็สิจับ
อืม
เฮ้ยเจ้าหู้
ต้นดี
ครับ
บ่ว่ากะตีดนี่
เออ
เอาก็ฮู้นี่ล่ะเขามาถามเพิ่นอยู่นี่นั่น
กะตีดบ้านส้มเด้อนี่
อ่า
ก็สิ
นี่แหละ
ก็พอได้บ่ป้องกันบ่ให้นอนให้หยังมันลงฉีดยากันโรค
เบิ่งที่ล่ะข้าวโพดเพิ่น
ครับ
กันหยังคือกันล่ะค่ะ
จ้อยเขียวนี่ล่ะ
ฉีดฮอร์โมนฉีดยาบำรุง
คือตัวตัวฮอร์โมนเขาก็ใส่อยู่แม่นบ่
แม่นค่ะใส่ฮอร์โมน
คือนอกจากปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเขาก็ฉีดยาบำรุงอยู่
แม่นค่ะปุ๋ยปุ๋ยเกล็ด
ปุ๋ยเกล็ดแม่นบ่
ปุ๋ยเกล็ดก็ฉีด
บัดนี้ปุ๋ยเกล็ดส่วนใหญ่เขาใส่สูตรหยัง
ปุ๋ยส่วนใหญ่เราก็สิใส่สูตรแบบเป็นเป็นสูตรต่ำๆเป็นเป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดสูตร
ปุ๋ยเกล็ดที่ให้
สูตรต่ำๆนี่แหละค่ะ
ผสมน้ำแม่นบ่
ค่ะแทน แทนยูเรียนี่แหละ
แทนยูเรีย
แม่น
บัดนี้เขาฉีดดูปานใดครับ
ก็ ฉีด ฉีดตอนตอนมันหน่อยหลังจากเราปลูกผักออกแล้วฉีด ปลูกผักออกแล้วประมาณยี่สิบมื้อเราก็จะฉีดบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงหยังขึ้นมา
แสดงว่าเฮาให้เฮาให้ช่วงแรกๆแม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าตอนนี้จังซี่นี่เฮาให้บ่
ตอนใหญ่สิถ้าดูแล้วยอดมันบ่มันบ่มียอดมีหยังเราก็ให้
โอ้ถ้าถ้าแม่นเขาว่ายอดมันบ่สดบ่หยังมันบ่ค่อยแตกเฮาก็ค่อยฉีดพ่นเอาแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะยอดมันบ่ค่อยแตกค่อยหยังเราก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนมันก็จะแตกยอดแตกใบขึ้นมา
อืม เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยเกล็ดเป็นฮอร์โมนแม่นบ่
แม่นค่ะ
บัดนี้ ในช่วงที่ ที่เฮา เฮาดูแลจังซี่นี่มันมีหนอนมีแมลงมามาลงบ่
มีค่ะก็มีแมงวันทองช่วงถ้าเป็นช่วงหน้าหน้าเป็นดอกจั่งซี้มันก็จะมีแมงวันทองเขาก็จะฉีดยาแมงวันทอง
ก็มียาเฉพาะ
ก็จะมีบง ฮะ
มียาเฉพาะบ่มามาฉีดแมงวันทองนี่
มีค่ะมียาเฉพาะ
อืมมันไปบอกเพิ่นจังไดเพิ่นหาจัดให้เฮา
ผู้บอกร้านค้าเพิ่นว่าเอายาฉีดป้องกันแมงวันทองว่าซั่นเพิ่นจัดมาหลายโพด
อ๋อ คือคือร้านค้านี่เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้ตัวยาเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าไปบอกอาการเพิ่น
แม่นค่ะ
บอกอาการ
บอกอาการเพิ่นก็จัดใส่ให้เจ้าของ
ครับถ้านอนมากก็บอกว่านอนถ้าแม่นแมงวันทองก็บอกแมงวันทองบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นจัดให้เฮาเลยราคามันแพงปานใดเนาะ
โอ้ราคาก็แล้วแต่ว่าเฮาสิเอาหลายอย่างบ่จั่งซี้แหล้ว
แสดงว่ามันสามารถผสมกันได้หลายตัว
แม่นผสมกาบ่งก็ได้ผสมปุ๋ยผสมฮอร์โมนก็ได้หมดซุอย่าง
อื ม ครับ มาในช่วงระยะเวลาเฮาฉีดเฮาฉีดตอนเช้าเฮาฉีดตอนแลง
ฉีดตอนแลงค่ะ
ตอนแลงแดดอ่อนๆ
แม่นถ้ายามเช้าจั่งซี้เราก็สาดน้ำแล้วเราก็ค่อยสิรดน้ำแล้ว
ถ้าแม่นยามมื้อเช้าเฮาก็ ฉีดได้อยู่แม่นบ่
ถ้าแม่นยาม แม่นค่ะถ้าแม่นเราสิฉีดยามมื้อเช้าก็ได้แต่ว่าเราต้องรดน้ำก่อน
รดน้ำก่อน
แม่นให้มันมีความชุ่มชื้น
คือหมายความว่าให้ให้ดินมันซุ่มให้ต้นมันชื้น
ต้นมันชุ่ม
ครับ
อืม
ก็ฉีดบางๆเอา
แม่นค่ะ
แต่ว่า หน่วยใหญ่หน่วยยาวแหม
อืม
หน่วยใหญ่หน่วยยาวเป็นตาอ่อนซ้อนเด้ เดี๋ยว
งาม
เดี๋ยวจะจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกว่าไอ้ตัวหน่วยใหญ่ๆยาวๆที่ ตามที่เพิ่นเบิ่งนี่แหละ
อืม
คือหมายความว่า เฮาก็ดูแลตลอดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้น้ำนี่รดซุมื้อบ่ครับ
รดทุกมื้อค่ะรดยามมื้อเช้าทุกมื้อ
แห้งบ่ได้
แม่นแห้งบ่ได้ค่ะถ้าแห้งมันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแล้วมันสิเฮ็ดให้ดอกมันร่วงเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนอากาศมันร้อน
อืม
สิเฮ็ดให้ดอกร่วงดอกหยัง
เฮาเก็บหน่วยสุกขายอย่างเดียว
ค่ะเก็บไว้
หน่วยหน่วยดิบตลาดบ่บ่มาบ่
บ่ค่ะถ้าเป็นพวกนี้มันมันบ่ได้ขายดีเพราะว่ามันบ่แม่นถ้าขายดีมันสิเป็นพวกฮอต ฮอตตลาดมันสิเอาสด แล้วก็สุกแต่ว่าถ้าเป็นหัวเรือพวกนี้เขาจะเก็บแห้งอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็น
แห้งอย่างเดียว
มันเป็นอีหย่น
โอ้เป็นพริกยนต์
แม่นค่ะมันเป็นพริกหย่นหัวเรือ
แสดงว่าหน่วยดิบกินบ่แซ่บแม่นบ่
ก็แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่าคันตลาดเขาบ่เอาแม่เขาก็เก็บไปเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าหนังมันจะบ่ตึงเนาะ
ครับครับ
มันมันเป็นหนังบ่ตึงแต่ถ้าสุกมันจะดีกว่าราคามันจะดีกว่า
ครับ คือราคามาตรฐานหน่วยหน่วยสุกตากแห้งเดียวนี่ก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบฮอดสองร้อยบ่ สูงสุดฮอดสองร้อยบ่
บ่ค่ะร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะสูงสุดตอนนี้คือร้อยหกสิบ
ซุปีที่ผ่านมานี่เป็นจังได
ซุปีที่ผ่านมากะ เก้าสิบถึงร้อยปีนี้แพงอยู่ร้อยหกสิบ
ปีนี้ปีนี้แพงแม่นบ่
แม่นค่ะแพง
ทุกปีเฮาขายมา ก็ประมาณร้อยหนึ่งแม่นบ่แต่ว่าปีนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบถือว่าราคาดีแฮง
แม่นค่ะ แม่น ถือว่าราคาดีเป็นน้ำปุ๋ยมันแพงยังไงบุปุ๋ยกระสอบละแพงปุ๋ยไม่แพงเกิน พี่ก้าบ่ได้ซื้อปุ๋ย
คือตัวปลูกตัวปลูกก็ปลูกไปปลูกผัก
ได้หลายได้หลาย อืม
บัดนี้ของเฮานี่เฮาเฮ็ดทุกปีบ่ครับ
ทุกปีค่ะ
เฮ็ดทุกปีแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้ ตลอดเวลาเฮาลงทุนหลายปานใดบ่
โอ้ยเว้าเรื่องลงทุนเนาะมันก็ ไร่หนึ่งนี่เขาก็จะใส่ปุ๋ยไปรอบแรกนี่รอบละสอบเนาะ
รอบละสอบ
ค่าปุ๋ยค่ายามันมันก็ตกหลายอยู่ บ่ได้เขียนไว้เนาะ
ก็ถือว่าคุ้มค่าบ่
ก็คุ้มอยู่ค่ะ
คุ้มอยู่แม่นบ่
คุ้มอยู่ค่ะ
บัดนี้ถ้าแม่นเฮาบ่ได้ปลูกในโพนผักเฮาปลูกในโพนธรรมดาในพื้นที่ธรรมดานี่ เป็นตาเฮ็ดบ่
ก็เป็นตาเฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องใส่ปุ๋ยดูกว่าเพราะว่า เราปลูกนำผักนี่ถือว่าเราใส่ผัก เราก็ได้ใส่ต้นบักพริกใส่หยังมันก็ใหญ่ขึ้นนำกันจั่งซี้น่ะแหม
คือหมายความว่าดินอยู่ในโพนผักมันดีอยู่แล้วมันมีทั้งปุ๋ยมันมีทั้งหยัง
ตอนเราตอนเราใส่ปุ๋ยผักมันก็ได้นำบักพริกนำเพราะว่ามันมีสองอย่างอยู่ในนี้แต่ถ้า
ครับคือหมายความว่าเฮาเอาผักนำเอาพริกนำคือใส่ทีเดียวได้สองอย่าง
แม่นแม่นค่ะ
ระยะปลูกห่างปานใดของเฮานี่
ระยะปลูก น่าจะนี่ห้าสิบมั้งห้า
ประมาณห้าสิบพุ่น ก็เว้นช่วงสำหรับรดน้ำแม่นบ่
น่าจะ แม่นค่ะอันนี้
เพราะว่าของเฮาเวลามันแตกมามันจะจอดกันพอดี
แม่นค่ะ
บัดนี้ คือบ่ได้ทีแห้ง เวลาบ่ทีแห้งบัดนี้หน่วยมันหน่วยมันดกไหม
แม่น
หน่วยมันดกมันก็บ่ได้มันก็บ่ได้จอดกันซะทีเดียวแต่ว่า
แต่มันมีอากาศไง
มันมีช่องว่าง
มันก็ดีกว่าที่หว่านถ้าหว่านมันก็คือบ่มีช่องว่างมันหน่วยมันจะบ่ดกได้ถ้าบักพริกหว่าน ถ้าเป็นปลูกเป็น
มันมันหนาแม่นบ่
แม่นมันหนามันต้องใส่ปุ๋ยหลายม้วนน่ะถ้าเป็นปลูกจั่งซี้เราก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายแรงปานใด
ตัวนี้เฮามาเสียบเอาน้ำกรดเนาะ
ก็ใส่เรื่อยๆแม่นเรา
คือระยะมันก็ได้พอดีแต่ว่าตัวที่ว่านี่มันมีหม่องที่หม่องห่าง
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ตัวแรดูแลตัวนั้นมันยากกว่า
ยากเพราะว่ามันบ่มีช่องอากาศเนาะ
ครับ
มันก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยก็ยากใส่หยังก็ยากแม่นบ่ครับ
แม่น มันต้องใส่แบบหลายอีหลีแหมมันหลายต้นเนาะ
ครับ
อันนี้มันก็ดูแลง่ายคือเราหยอดหยอดหยอดไปมันก็คืองามพร้อมกัน
คือที่ผ่านมาแสดงว่าโต โตปลูกเสียบ แซมไปนี่ดีกว่าที่เฮาหว่านในพร้อมไปในผักแม่นบ่
แม่นค่ะดีกว่า
อ่าที่ผ่านมาที่เฮาเฮ็ด
แม่นค่ะ
หรือว่ามันขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดถนัดแบบใดก็เฮ็ดแนวนั้น
ก็ตามความจริงของเราปลูกแบบนี้เราก็ว่าแบบนี้ดีอะเนาะผู้เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าแบบหว่านดี <laughs> บ่ได้เสียเวลาเหน็บ
ครับ ครับ อ่าก็ดีแตกต่างกัน
ค่ะ
ปลูกคือเพิ่น
เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นดอกแม่ยาย
เออเป็นผู้จ้างเขาปลูก
บ่แม่นมืออาชีพคือเพิ่นแหมครับ
โอ้ยเอาแต่
คือเป็นตาออนซ่อนบักพริกเพิ่นครับบักพริกเพิ่นเป็นตาออนซ่อนหลาย
นางเงินเจ้าเสียไปไว้ตายลูก ไปเบิ่งบังลูกแม่ปฏิว่าคอยเว้าเป็น
อีกนิดนึงแน่ถ้าพี่น้องสนใจอยากจะสอบถามนี่ ให้เบอร์โทรพี่น้องได้บ่
สอบถามเรื่องพริกนี่บ่
เรื่องบักพริกนี่ล่ะปลูกพริกปลูกหอมปลูกกระเทียมนี่ล่ะ
เออก็สอบถามได้อยู่ค่ะ
ซื้อจังได๋น้อเจ้าของสวน
สวนเพิ่นอยู่ไสล่ะเอาชื่อก่อนเลย
อ่าซื้อเจ้าของนี่ล่ะ
บ่
ครับ
ชื่ออันนั้นวิภาพรแก้วคำค่ะ
วิภาพรแก้วคำเนาะพื้นที่หม่องนี้เพิ่นเอิ้นหม่องใดเนาะ
ค่ะ อันน้องกระเหลืองค่ะ
อยู่หนองกระเหลือง
ค่ะ
หนองกระเหลือง จริงๆหนองกระเหลืองนี่มันอยู่บ้านใดหึ
อยู่บ้านซ่อมค่ะบ้านซ่อม
หนองกระเหลืองอยู่บ้านซอมเนาะ
บ้านซ่อมคอนกามนี่ใกล้ๆกัน
บ้านซอมตำบลคอนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
เพราะว่าโซนถ้าบอกว่าโซนตำบลคอนกามนี่ เป็นพื้นที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรเบิดปี
แม่นค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ่าถ้าสงสัยสอบถามเบอร์โทรศัพท์ครับ
อ่าศูนย์หกสองหก
ศูนย์หกสอง
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
เก้าสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
เก้าสี่เจ็ดหนึ่งครับ สามารถมาสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการเกษตรได้
ค่ะ
ปลูกพริกปลูกหอมปลูกกระเทียม
ค่ะ
ปลูกข้าวโพดพวกนี้
ค่ะ
ได้เบิดครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
เอา เอาแม่อยู่กองฟืนหน่อยแม่เนี่ย แม่ลืม กองฟืนบ่ลูก
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวมีลุงเลย ไอ้เรื่องที่เราพูดสาวมาเต็มที่ไหนเนาะ มันจะวันที่ต่อ แต่วันแบบที่อ่านไฟฟ้าเนาะเอาไปแย่ไปร้อย แต่ไง